ครับผมช่างหนูครับ อ่าทางหนูวันนี้จะพาช่างหนูจะพามาตรวจเช็คตู้เย็น วิธีตรวจเช็คตู้เย็นแบบว่าตู้เย็นของเรานั้นจะสมบูรณ์แบบหรือไม่สมบูรณ์แบบตรวจเช็คยังไงครับผมคือหมายความว่าไม่เกี่ยวกับการปรับ ถ้าเราจะปรับให้ดีนั้นต้องเป็นตู้เย็นสมบูรณ์แบบนะครับผมเราจะรู้ว่าไงตู้เย็นสมบูรณ์แบบมันสมบูรณ์แบบอ่าตัวนี้ของตู้เย็นmitsubishiครับผมตัวนี้ เขามาเขาบอกว่ามันไม่เย็นครับผม ดูง่ายๆครับผมดูด้านล่างก่อนนะครับ ดูรุ่นมันครับผม นี่ครับ เอ็ม อาร์ เอฟ วี สองสอง เจ บี แอล นะครับผมก็ เจ็ดจุดสอง คิวบาท เจ็ดจุดสอง คิวครับผมอ่าไม่ใช่คิวบาทครับผมพูดผิดนะครับ อ่าครับผมดูง่ายครับผมเดี๋ยวทางหนูจะพาแบบว่า วิธีตรวจเช็คตู้เย็นนั้นจะรู้ไงว่าสมบูรณ์แบบไม่สมบูรณ์แบบดูครับมาด้านนี้ครับผมอันนี้เข้ามาตะกวานนะครับผมเขาบอกว่ามันไม่เย็นครับผมอันดับแรกขั้นต้นเบื้องต้นเลยครับเราแกะน็อตสองตัวนี้ออกด้านหลังถาดน้ำนี้ อ่าแต่ผมถอด เทน้ำทิ้งไปแล้ว คือถอดแกะออกมาเทน้ำที่อยู่ในถังเนี่ยที่มีอยู่ด้านหลังของที่มันละลายน้ำน้ำลงมาครับมันมันไหลลงมาเนี่ย ผมเทออกหมดแล้ว เทออกหมดเลยครับไปแห้งเลย แล้วใส่ไปใหม่ เสียบปลั๊กให้ครบรอบหนึ่งวัน ครับผมแต่เวลานั้นสมมติเราเสียบตอนหกโมงเย็น ก็หกโมงเย็นของวันรุ่งขึ้นอ่าของตู้เย็นวันนั้น มันจะต้องมีน้ำไหลมาตรงนี้นะครับผมง่ายๆครับผมนี่ครับ นี่ครับมันจะมีหน่อยนี่ครับมีไหลมาครับผมนี่ครับครบรอบผมเสียบเมื่อวานตอนห้าโมงเช้า นี่ครับเนี่ยมีน้ำมาแสดงว่าระบบละลายน้ำแข็งของเขานั้นสมบูรณ์แบบครับผมคือไม่ใช่ปัญหาเกี่ยวกับความเย็นไม่เย็นครับผมอันนี้ความเย็นมีแน่นอน แต่ที่ไม่เย็น จำไว้นะครับอยู่ที่การปรับของเขาเขาปรับไปถูกต้องนะครับผมนี่เข้ามาก็บอกไม่เย็นครับผมผมทดสอบไปแล้วตู้เย็นนี้อยู่สมบูรณ์แบบครับมีน้ำไหลออกมาแสดงระบบน้ำแข็งนั้นดีมากครับผมง่ายๆครับผมตรวจเช็คง่ายๆครับผมว่าดีไม่ดีครับผม ทีนี้เรามาดูด้านปรับการปรับด้านหน้าครับผมของตู้เย็นmitsubishi ครับผมตัวนี้สำหรับคลิปนี้คุ้มครับผมมีทั้งการปรับทั้งตัวตรวจเช็คครับผมนี่ครับ เขาให้ปรับคำว่า cool mid mid เนี่ยก็ cooler คำว่า cooler เนี่ย มันจะเย็นเยอะทางช่องฟิตนะครับผมเย็นเฉพาะช่องฟิตช่องฟิตเยอะแน่ด้านล่างจะไม่ค่อยเย็นเลยครับง่ายๆครับผมแต่จะให้ปรับดีเลย กึ่งกลางเลยครับถ้าพูดถึงว่าจะเอา กึ่งกลางอย่างนี้เลยครับผมแต่มันจะเป็น รูปสไลด์เป็นมาพับหนีบมันพับปิดรูช่องลมที่ทางรูทางคลิปแต่ละคลิปให้เห็นวิธีการปรับนะครับมันปิดลมแต่ถ้าอย่างนี้ มันจะเปิดช่องลมมาก ลมก็จะเป่าลงด้านล่างเยอะครับผมง่ายๆครับผมแล้วปรับไปอย่างนี้ครับปรับอย่างนี้เลยก็ได้หรือปรับครึ่งกึ่งกลางนี้ก็ได้ ครับผมความเย็นจะลงล่างสมดุลกันครับผมทีนี้เรามาดูด้านล่าง นะครับ ด้านล่างนี้เลย นี่มันจะเป็นตุ่มแบบนี้ cool mid และ cooler ง่ายๆนะครับถ้าเราต้องการให้ด้านล่างเย็นเย็นแบบพอมาก็วางตรงกลางครับ นี่ครับมันเป็นเซนเซอร์นะครับเนี่ยไว้ตรงกลาง นะครับผม ถ้าให้เย็นมาก ถ้าให้เย็นเราไม่พอไม่พอใจเย็นน้อยก็ปรับไปให้สุดอย่างนี้ได้แต่แต่ปรับอย่างนี้กึ่งกลางนี่ดีสุดครับแต่แรกๆเลยครับปรับอย่างนี้ แต่ที่เข้ามานะครับก็ปรับไปสุดอย่างนี้ มันก็เย็นแป๊บเดียว มันเป็นเซนเซอร์มันตัดความเย็นปั๊บความเย็นก็จะน้อยครับผมปรับอย่างนี้นะครับง่ายๆนะครับผมต้องปรับไปสมดุลกันทั้งบนทั้งล่าง ถ้าอย่างนั้นถ้าเราเกิดว่าสมมติว่าเราปรับด้านบน น้อย ลงมาน้อยด้านล่างก็จะเย็นเย็นน้อยถ้าต้องให้สมส่วนครับปรับครึ่งครึ่งอย่างนี้ครับผมได้ง่ายๆครับตู้เย็นmitsubishiนะครับ อ่าครับผมอย่างนี้ง่ายๆนะครับ นี่ครับอย่างนี้เย็นแน่นอนครับถ้าเย็นมากอ่ะไฟซ้ายสุด ครับผมลิ้นมันจะเปิด นะครับผมอันนี้คลิปนี้คุ้มนะครับผมทั้งสองอย่างนะครับผมการตรวจเช็ค ว่าตรวจเช็คยังไง เราถอดถาดน้ำด้านหลังนะคว่ำทิ้งไปเลยครับทุกยี่ห้อของโนฟอสผมมันจะมี น้ำแข็งละลายลงมาทุกวัน ครับผมแล้วคอมก็จะ ไอร้อนมันก็จะทำให้น้ำระเหยออกไป มันที่น้ำไม่ล้นครับผมง่ายๆนะครับผมก็ตรวจเช็คง่ายๆครับผมถ้าสมบูรณ์แบบมีน้ำไหลบนหลังกระบะทุกวันครับ อ่าแค่นี้แหละครับผมสำหรับคลิปนี้ขอฝากจบไปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องหนูด้วยนะครับครับผมครับ โอ้ยแมท ตันจมูก มันหนาจัดเลยเนี่ย